สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราพามากินอะไรคะ
ต้มเล้งจ้า ต้มเล้งมาก
ไป
หม้อนึง
ราดเลยค่ะราดน้ำเลยจ้ะ
ฝากกับพี่ได้ค่ะ
โอ้ยเนาะ
มันบ่มีหม้อไว้อีหลีได้อีหลีได้
บังกล้องสิจ้ะ โอ้ยเนาะ
เทเองซะ
กระเด็นใส่ตาเด้อตับตาเด้อ
รักทุเรศอีหลีขี้
โอ้ยมันจะโอ้ยน้ำเฮียน้ำเฮีย
เฮ็ด
ก็คือบ่เบิง
ฉันจะเห็นดิเด้อบังฉันเนาะ ไปอีกไปอีก
ได้บ่
ได้แล้ว คลิปนี้เด้ ไปจ้ะพี่น้อง
เอาพริกอยู่ใส่ โอ้ยบ่มีพริกเลย
ใส่พริกหน่อย
แต่ว่าไพริกหน่อยนี่ซิมน้ำหรือยังซิมน้ำก่อนนะจ๊ะค่อยพูดนะจ๊ะ นี่พริก
อ้าว
นี่กินข้าวต้มเล้ง
จานยิ่งใหญ่ไปเลยจ้ะพี่น้องไปจ้าฝากไว้ในเด้อก่อนสิไปติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อจ้า
เยี่ยม
ซิมซิม เปลี่ยนไปไหน วันสดหอนๆเย็นเบิด
<laughs> เจะตั้งเตาแก๊สไป ข้าวฮ้อนอยู่เป็นไงคะเผ็ดไหมคะ
เผ็ดจวดจัดอ่ะ
ขี้หนูนะคะ
หิวเข่า หาพลังมือกู
โอ้ย สิบอกว่า ส่วนตักน้ำบ่ได้เลย
หิวเข่าร้ายพี่น้อง
คลิปนี้ก็จะดูทุลักทุเลหน่อยนะคะ
บ่พร้อมสักอย่าง
ไม่พร้อมอุปกรณ์ ขนขึ้นรถแล้ว
เก็บตัวออกเดินทางได้
หิวแล้วคะ หิวแล้วคะ
หิวค่ะ เผ็ดตายบ่เรื่องพี่น้อง สมพ่อเขาว่าเล็กพริกขี้หนูนะ
ตอนใหญ่ไปเลยเนาะ เบิงเบิงเบิง ว้าว
เอาปากล้มว่ะ
น้ำเนี่ย เปรี้ยวหวาน กลมกล่อม
ภาษาน้ำเก่งค่ะ
แฮนกระดูก
กินเล่นมันแสบมันเลยเห็น ตั้งให้กระดูกไหมลูก ตั้งแทบไม่ได้ค่ะ
แบบหน่อย
สมคำลำลืออีก
กระดูกนี่ก็ต้องต้มให้ไปเปื่อยด้วยพี่น้อง2 ชั่วโมงอย่างต่ำ
ต้มจะโมงค่ะ ต้มจะหาโมงแรง
6 โมงเหอะ
ก่อนเลย <laughs> มาจ้ามากินข้าวแลงนำกัน
เมนูกับแกล้ม
กับข้าวนี่แหละ
กับแกล้มก็ดี แซ่บ
แซ่บหลาย เติมจ้า กินให้อิ่มนอนให้หลับ สนั่นพอ ตื่นมาเห็นหน้าจังว่ายังเด้อพี่น้อง ว้าว
สิ่งสุดท้ายแฟนเหรอ
ฉันบอก <laughs> เธอหัวจังสัน
<laughs> กินปากเป็นมันเลยนะแล้ว
อดอยากปากเป็นมันค่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง
ไป
สมเด็จกันอยู่ได้แล้ว จ้ะพี่น้องวันนี้สำหรับต้มเล้งถาดใหญ่ๆเบิดนี่หยังกับเบิด อย่าเพิ่ง <laughs> จ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย